เอาสวัสดีท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่ช่องภูมิเกมมิ่งนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นทางด้านของรุ่นคอมของผมที่ผมใช้นะครับ อ่ารุ่นของผมก็จะเป็นรุ่นชื่อว่า Aspire ซี สองสอง นะครับ หน้าจอก็ขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็ Intel Intel ห้า นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วคีย์บอร์ดที่ผมใช้ก็เป็นตัวของไอ้นี่นะครับ อ่า ให้ผมให้ดูก่อนนะครับ ผมพูดชื่อไม่ค่อยถูกนะครับ อ่า ก็จะแบบเป็นคีย์บอร์ดที่มีเสียงนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ อ่า ก็กดเสียงได้แบบลื่นๆเลยนะ ซื้อมาราคาพันหนึ่งร้อยนะครับ ลดด้วยแหละ จากหนึ่งพันห้าร้อยแปดร้อยเนี่ย อ่าคุยสายชาร์จมาไงวันนี้ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะมาเสียบปลั๊กให้ดูนะ เป็นคอมไม่มี ซี พี ยู นะครับ <laughs> มันจะเป็น ซี พี ยู ในตัวหลังเครื่องนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีทันจิโร่วางอยู่นะครับ อืม ก็ลองเปิดกันเลย เสียบก่อน อึ๊บ เสียบเสร็จแล้วนะครับ อ่า เปิดแล้ว ก็เป็นรุ่น Acer นะครับ อ่า เมาส์ก็เป็นทางด้านของตัวเดียวกันเลย ตัวเดียวกันนะครับ เป็นเมาส์เรืองแสงนะครับ รุ่นเดียวกันเลย จะเป็นเรืองแสงหมดเลยนะครับ อ่า นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เรืองแสง อันนี้ก็เรืองแสงครับ อ่า ก็จะเป็นคอมประมาณนี้ครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมจะให้ดูรุ่นนะครับว่ารุ่นคืออะไร อ่ะ กดโพนะ กดคลิกขวาตรง ดี พี ซี นะครับ อ่า ก็อันนี้ก็เป็นทางด้านของคอมนะ เป็น Windows สิบ นะ อ่า Acer รุ่น Acer เอาเชี่ยดิ แป๊บนึงเดี๋ยวกดเปิดดิส ดิสมาเข้าออโต้ นึงนะ <laughs> เข้า Blox Fruits ให้ละ คอมผมมันดีจัดตั้งค่าเข้า Blox Fruits ให้ออโต้ ก็จะเป็น อ่า Acer Acer เอ เอ พี ซี สองสองขีดเก้าหกศูนย์ครับ อันนี้ก็ แปดจุดศูนย์ศูนย์ จี บี นะครับ หกสิบสี่ บิตนะครับ เอ็กซ์ หกสิบสี่ ครับ อ่า แล้วก็ไม่มี No Pen นะครับ ก็คือ ยังไม่ตอนนี้ยังไม่มีการ์ดจอนะครับ อ่า นี่ แล้วก็ยังไม่มีนี่ด้วย อะไรอะ ที่เรียกว่า ซี พี ยู หรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันเหมือนเป็นเป็นเคสคอมนะ อ่า ยังไม่มีนะครับ ก็เป็นรุ่นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนก็เล่นได้ไหม ก็พอเล่นได้นะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเล่นลื่นอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวผมเข้า Roblox ให้ดู อ่ะ นะผมลองเข้าไปทดสอบให้ดูนะ ว่ามันเล่นลื่นไหม เดี๋ยวหยิบเก้าอี้มาก่อน เป็นเก้าอี้ธรรมดาเลยนะครับ เป็นเก้าอี้ <laughs> เก้าอี้ธรรมดา เป็นเก้าอี้รูครับ อ่า ก็เข้ามาแล้ว อ่า เดี๋ยวลองรีวิวกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีขาตั้งกล้องนะ เดี๋ยวผมจะเอาขาตั้งไว้ก่อนนะ จับ จับไปไว้ก่อน อ่ะ ปึ๊บ เข้ามาได้นะครับ อือหือ เจอเซิร์ฟ สามสิบ เอ็ม ด้วย อ่า ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เข้ามา เออก็เล่นลื่นเลยนะครับ เออผมก็เล่นให้ดูนะว่ามันลื่นไหม อ่า ซี พี ยู ก็ไม่มีนะ เล่นได้ ไม่มี มีแค่สายอย่างเดียวนะ อ่ะ ลองเล่นให้ดูนะครับ อ่ะ นี่ตั้งกล้องก่อน อ่ะ ก็เล่นได้แบบปกตินะ แล้วผมจะลองมาสายฟ้าให้ดู ก็ถือว่าเล่นได้นะ ไม่ใช่เล่นไม่ได้ เล่นได้ อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ให้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ช่องผมเกมมิ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เรื่องการรีวิวคอมนะ สามารถสอบถามได้นะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย